ถ้าพูดจะอธิบายถึงเทรนด์ปัจจุบันเราควรจะคำนึงถึงสาม factor ใหญ่ที่เกิดขึ้นใน สาม ปีที่ผ่านมานะครับ พอจะมาพูดถึง factor แรกที่สำคัญมากไม่ได้เกี่ยวโยงกับเทคโนเทคโนโลยีโดยตรงนะครับ แต่เราจะเห็นเทรนด์อันหนึ่งที่ regulator ในหลาย ๆ country นะครับเริ่มต้นจากยุโรปมาที่เอเชียเนี่ย จะเริ่มผ่อนคลายหรือเปิดเสรีของผู้ให้บริการทางด้านการเงินมากขึ้นนะครับนั่นเป็นตัวตัวแปรที่สำคัญ factor ที่ สอง ที่เราต้องพูดถึงสำคัญมากนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาคงจะหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงโควิดไม่ได้ และผลกระทบของปรากฏการณ์นี้กับพฤติกรรมผู้บริโภคทั่วโลกนะครับจริงๆ ไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวโยงกับ การใช้บริการทางการเงินอย่างเดียวนะครับ ถ้าผมจะอ้างอิง research ของ McKinsey เนี่ยเขาตรวจสอบแล้วก็survey พฤติกรรมของผู้บริโภคโดยทั่วไปในหลาย ๆ industry ที่อเมริกานะครับ พฤติกรรมก่อนและหลังโควิดเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน หลายอย่างที่เห็นได้ชัดเลย เพราะความจำเป็นและการหลีกเลี่ยงการเดินทางทำให้ลูกค้าเนี่ยหรือผู้บริโภคโดยทั่วไปเนี่ยต้องลองเปิดใจ ทำธุรกรรมนะครับหรือสั่งซื้อของ บนออนไลน์นะครับมีปฏิสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์บนออนไลน์ ที่เราเรียกว่า new normal แต่ที่น่าสนใจเมื่อเมืองคลายล็อกดาวน์แล้วพฤติกรรมค้างนะครับก็คือคนที่เปิดใจลองแล้วเนี่ยเขาคาดหวังแล้วว่าถ้าเขาจะเข้าถึง Product และ Service และบริการเนี่ยเขาต้องทำได้จากบ้าน anytime anywhere ปัจจัยที่ สาม ที่สำคัญมากเหมือนกันที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือ Basic Foundation ของเทคโนโลยีที่เป็นองค์ประกอบของ Digital Banking นะครับคือถึง Regulator ผ่อนคลายกฎกติกานะครับมีผู้อยากให้บริการมากมาย Consumer มี demand มีความคาดหวังแล้วว่าอยากจะเข้าถึง banking ผ่านช่องทางออนไลน์ แต่ถ้า underlying technology รวมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงข่ายอินเทอร์เน็ต High Speed อินเทอร์เน็ตที่เข้าถึง สมาร์ทโฟน device ใช่ไหมครับ แล้วก็องค์ประกอบทางเทคโนโลยีที่บางทีเราเรียก Digital Infrastructure การเชื่อมต่อ ของสถาบันทางการเงิน และผู้ให้บริการเนี่ยกฎกติกาในการเชื่อมต่อเนี่ย ไม่ดีพอ ก็จะไม่ตอบโจทย์นะครับเทรนด์ที่เรามาถึงในปัจจุบัน ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัย ที่ สาม ที่ผมอยากจะอธิบายว่าเหมือน perfect storm ถ้าขาด piece ไหนไปเนี่ยทิศทางของ adoption ของ digital banking และ innovation ที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องเนี่ยคงจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับ คราวนี้ถ้าจะมาขมวด ว่าเทรนด์ของ Digital Banking ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยว่า แล้วบริบทของประเทศไทยล่ะและทิศทางเกิดอะไรขึ้นใน สองถึงสาม ปี ก่อนหน้านั้นเกิดพร้อมเพย์เป็นการ unlock การช่องทาง mechanic ในการชำระ ที่มี barrier มีมีมี cost ออกไปหมด จึงเป็น efficient mechanic ในการชำระมากนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นถ้ามามองคิดดูเนี่ยก่อนโควิดอีก นโยบายของรัฐในการผลักดันแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยครับหรือจะเป็นการเเงินช่วยเหลือที่เราจะเราจะพูดถึงก็ว่าคนละครึ่งโปรแกรมคนละครึ่งใช่ไหมครับจะทำให้คนที่จริงๆแล้วเขา เขาเป็น cash based economy นะครับไม่ได้เข้าถึงหรือใช้บริการสถาบันทางการเงินมากแต่แรกอยู่แล้ว แต่ทำให้ตัวเองต้องผันเข้ามาอยู่ในระบบจริงๆแล้วช่วยทั้งความคุ้นเคยให้ให้ consumer ฐานเนี้ยเข้าถึงและยอมรับ mobile banking นะครับหลายๆอย่างเนี่ยต้องเครดิตทั้งอุตสาหกรรมแล้วก็ธปทนะครับโครงสร้างโดยพื้นฐานที่จะทำให้เราทำธุรกรรมบนดิจิทัลได้เนี่ยอย่างเช่นการลงนาม การยืนยันตัวตนนะครับการขอข้อมูลหรือ statement รวมไปถึงการชำระภาษีหรือ withhold ภาษีเนี่ย เรามีกฎกติกาและโครงสร้างดิจิทัลโดยพื้นฐานของประเทศที่จะรองรับให้มันเกิดขึ้นจริง แต่ถ้าโครงสร้าง digital infrastructure เหล่านี้เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้ให้บริการแต่ละคนเนี่ยเข้าใจแล้วเชื่อมต่อเรียงร้อย ขั้นตอนตรงนี้ได้เหมาะสมเนี่ยจะทำให้ประสบการณ์ของ ลูกค้าที่เข้าถึง digital banking ในเมืองไทยเนี่ยแตกต่างโดยสิ้นเชิงและดีขึ้นดีขึ้นโดยรวม ผมว่าความฝันที่อยากจะเห็นประเทศไทยเป็น cashless economy เนี่ยผมว่าเริ่มเป็นจริงมากขึ้นนะครับ พอพูดถึง digital banking ที่ต่อยอดไปว่าจริงๆ แล้วท้ายที่สุดที่ consumer สัมผัสได้คือ mobile banking นะครับ แต่พอเราพูดถึง mobile banking อย่างที่ผมได้เกริ่นๆไปตอนต้นว่า automatically เราจะคิดถึง จ่ายเงินโอนเงินใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็น definition ที่ inadequate มาก สำหรับ consumer need ในการเข้าถึง บริการของสถาบันทางการเงิน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้มากขึ้นว่ามีอีกหนึ่ง persona ที่ไม่ได้เป็น CASA deposit ถอนโอนจ่ายธรรมดา แต่จะเป็นการที่ ให้ความรู้ชวนให้ลงทุน แล้วก็มี mechanic หรือ Product ในการลงทุนที่แตกต่าง มี Variety มากขึ้น ไม่ว่าจะลงทุนต่างประเทศ ซื้อสต็อกในตลาด ตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศ หรือจะซื้อพันธบัตร จะซื้อ foreign currency ต่างๆ นานา อันนี้จะเริ่มมีการให้บริการเข้าถึงได้มากขึ้นผ่าน mobile app ผู้ที่อยากเข้าถึงสินเชื่อ และไม่ใช่แค่ขอสินเชื่อ แต่เข้าไปในระหว่างมีสินเชื่ออยู่ เข้าไป ไม่ใช่ตรวจยอดอย่างเดียว นัดชำระหรือบางทีอย่างของ เค เค เองเนี่ยเราเปิดให้ลูกค้าเสนอความจำนงในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ด้วยซ้ำนะครับ หรือถ้าจะ ลูกค้าอยากจะปลอดหนี้เร็วชำระ payout ปิดบัญชีเป็นเท่าไหร่ อันนี้หลาย ๆ อย่างเนี่ย มันไม่ได้ limit to ถอนโอนจ่ายแน่นอน แต่ถ้าเป็น persona ที่เป็น elderly หรือ closer to retirement top of mind ก็คงอยากจะหา ผลิตภัณฑ์ที่เป็น safety net หรือ guarantee continuity of wealth ให้ให้ให้ครอบครัวหรือลูกหลาน Kiatnakin Phatra เราเรามองภาพกว้างในการให้บริการเป็น trusted partner อยู่แล้ว persona ต่างๆที่ที่ผมพูดถึงมาเนี่ยผมว่าเราตั้งใจที่จะ ให้ลูกค้าไม่ต้องใช้ labor ในการคิดว่าฉันจะไปแอปไหน ฉันจะไปช่องทางไหน จริงๆ แล้วควรจะเป็น customer choice ที่เขาอยากจะเลือกได้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเข้าถึงบริการนี้ เข้าถึงข้อมูลตรงนี้ ผ่าน Mobile Banking App ของ เค เค นะครับ นั่นคือแนวทางของเรา เราจะสร้าง Mobile Application ที่อยู่ในมือลูกค้าเนี่ย หนึ่งแอปพลิเคชันแต่ตอบโจทย์ลูกค้า ให้ได้ Spectrum of Variety มากที่สุดก็คือ Persona ต่างๆ เราเรียกกันภายใน KKP Mobile ของเราเนี่ยครับ เราเรียกกันว่าเป็นโครงการ Super App คำว่า Super App เนี่ยจริงๆแล้วถ้ามองโดยผิวเผินอาจจะเป็นการแค่ ควบรวมหรือรวบรวมแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เรามีมารวบรวมด้วยกัน แต่ผมว่าความคาดหวังความความเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะเป็น super app ในใจของ consumer มากกว่า อย่างเช่นคิดถึงสินเชื่อ ที่สามารถเข้าถึงได้ ทุกที่ทุกเวลา คิดถึงผู้ที่จะนำเสนอสินเชื่อให้เขาที่เข้าใจเขาจริงๆเนี่ยแล้วเขาค่อยคิดถึง KKP Mobile App คิดถึง Product การลงทุนที่เข้าถึงได้ Return เยี่ยมมาจาก recommendation grade Premium ในประเทศไทย คิดถึง KKP Mobile คิดถึง กรมธรรม์ประกันที่เหมาะสำหรับฉัน ที่เลือกได้และคุ้มค่ามากที่สุดคิดถึง KKP Mobile เรายังเน้นย้ำโฟกัสในการเข้าใจ พฤติกรรมของลูกค้าและความต้องการของลูกค้าผ่าน Data รากฐานเนี่ยที่จะทำให้ KKP Mobile Super App ของเราเนี่ย เป็นแอปที่ซูเปอร์ในลูกค้าจริงๆ คงไม่ใช่เป็นการจัดเรียงฟังก์ชันหรือสินค้ามากมายเต็มแอปไปหมดจนลูกค้าหลง แต่จะเป็นการที่วิเคราะห์ผ่านการวิเคราะห์ ผ่านการ predict หรือเอ่อเราเรียก propensity model นะครับที่จะวิเคราะห์ว่า next best offer สำหรับลูกค้าจริงๆ ควรเป็นอย่างไร ก็นั่นเป็นแนวทางที่เราเราคิดว่าว่า KKP Mobile Super App ของเราเนี่ยจะเป็น single trusted Financial Solution Provider ให้ลูกค้าหลาย ๆ Persona ครับ การที่ เค เค พี เนี่ยตั้งใจลงทุนอย่างต่อเนื่อง KKP Mobile ไม่ใช่เป็นความเชื่อของการลดต้นทุนในการให้บริการนะครับ ผมอยากจะพูดให้เห็นภาพตรงนี้ ในทางกลับกันนะครับ เอ่อเราเองเนี่ย มั่นใจด้วยสินค้าและบริการของเราเนี่ยและแนวความคิดของเราเนี่ย เราอยากจะเข้าถึงหรือไปถึงเสิร์ฟลูกค้าได้มากขึ้นผ่านช่องทาง KKP Mobile ในหัวข้อหนึ่งที่พอเราพูดถึง Digital Banking หรือ Mobile Banking จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พูดถึงก็คือ Consumer Confidence แต่ภัยคุกคามใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นมาในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ในการที่แอบอ้างการเปิดบัญชี หรือเออที่บางทีเราเรียกบัญชีม้า เราเลยมีทีมการเฉพาะกิจนะครับ observe behavior เอ่อ pattern ของบัญชีที่เปิดผ่านออนไลน์นะครับ แล้วก็ดูพฤติกรรมการโอนเข้าโอนออกที่เข้าข่ายน่าน่าสงสัยนะครับ เราจะมีทีมงานที่คอยติดตามและ Verify มีระบบที่ detect ตรงนี้ ในแง่การเสริม การการควบคุมว่าผู้ผู้ใช้บริการเนี่ยเป็นผู้ใช้บริการ ตัวจริงหรือไม่ การประยุกต์เอา facial recognition เข้ามา อันนี้เราเราก็ทำอย่างต่อเนื่องเออมีอีกหลายอย่าง ที่ Super App ของเราเนี่ย ต้อง build ดี เอ็น เอ วนกลับไปที่ผมพูดถึงว่าต้องเป็น trusted provider ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขออนุมัติสินเชื่อชำระเงินหรือลงทุน Foundation เรื่องเรื่องเรื่อง confidence เนี่ยถ้าไม่มีแล้วผมว่ายากสำหรับผู้ให้บริการทุกท่านที่จะไปต่อนะครับ แล้ว เค เค พี เองเราให้ความสำคัญตรงนี้อย่างมาก KKP Mobile ไม่ใช่แอปที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อลดต้นทุนในการให้บริการของเรา ในทางกลับกันเป็น SUPER APP ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มโอกาสให้ เค เค พี เนี่ยได้นำเสนอสินค้าและบริการที่ดีๆ กับลูกค้ามากขึ้นครับ